สวัสดีครับนี่นะครับเรากลับมา พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตร ชุดยกหัวมันอเนกประสงค์เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมาติดตั้ง
อะไรได้
คันแรกนะครับ
อะไรอุ้ย
คันแรกอยู่ที่อำเภอเทพารักษ์นะครับ บ้านหิ่งหอยเด้อพี่น้องหิ่งห้อยหิ่งห้อยนะครับ อันนี้เป็นฟอร์ดนะครับ เป็นฟอร์ดระบบเดิมนะครับเอากระบอกใบมีดมาใส่เด้อพี่น้อง นะครับ นี่เขาสิมา test น้ำมันให้ดูนะครับ ทดยกให้เบิ้งนะครับ มาหอดกับอะไรไทยดอกพี่น้องมันนี้มา3 คนนะครับ ก็เลยเห็ดมาลึงตึงตังเห็ดเลยนะครับ มาหอดกันเลย ครับเหลืออีก1 คันอยู่ที่อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะเป็น34บ่มีคานนะครับบ่มีคานดันนะครับ ฝากติดตามเบิ้งนะครับนี่เขาจะมาลองยกฟอร์ดให้เบิ้ง นะครับ นี่ยกนิ่มๆนะครับ นี่เป็นกระบอกเดิมนะ กระบอกฟอร์ดมันสีใหญ่อยู่แล้วเด้อพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ยกได้สูงนะครับ อย่าไปยกยังไปยกอยุแส ไปออกไปถนนเลย นี่ครับฟอร์ดนะครับนี่ เห็นยังสั้นมะขาม สั้นมะขามเลย <laughs> นี่นะครับ นี่ครับ
เนี่ย
สุดไป
พ่อครับ ไม่เหรอขอให้สั่นเลย
อีกด้วย ปึ้งเลยนะครับ สูงซ้ำนี่ก็สูงแล้ว นะครับ
ไม่เหรอวะ
มาไปสั้นมะขามมึงด้วย ลองสั้นมะขามด้วย ฮะสั้นมะขามสั้นมะขามจะน้อยด้วยแล้ว นะครับ
ยืดถึงก็ บอกว่าสั่นแล้ว จะบอกสั่นไง
เติมน้ำมันอีกจักหน่อยครับนะครับ เอาสั้นมะขามมึงด้วย
ว่า แม่มึงมาเนี่ย น้ำมันมาหัวหรอกว่า
นี่วิธีสั้นมะขามนะครับ
ตันมะขามมันวิธีตันมะขามอ่ะ
ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรืออยู่ใกล้ๆหม่องใดนะครับเข้าไปติดไว้หลายทั่วประเทศนะครับ ไปหาเบิ้งนะครับ เบิ้งในวิดีโอแล้วก็
น้ำเกียร์
เบิ้งในวิดีโอครับอยู่บ้านอยู่ใกล้หม่องใดครับไปเบิ้งตัวแท้ได้นะครับ นี่นะครับฟอร์ดสวยๆเลยนะครับ ติดสติกเกอร์แล้วงามเลยบาทนี้ นี่นะครับ สวยงามนะครับ คนไหนพ่องามบ่งามบ่
งาม
ถึงใจบ่ครับ
ดีใจโอเคเลย
<laughs> โอเคเลยนะครับ
มาเว้ย
สมกับการรอคอย
การรอคอย
<laughs> หลานเป็นคนเบิ้งไห้อีกนะครับ
หลาน
หลานจักปีแล้วครับ
มีแต่พูดอีกเนาะ 6 ปี
16 ปีโอ้เปิดเบิ้ง YouTube ไปเห็นนะครับ
2 ทุ่มพ่อมาเบิ่งอันนี้ท่านว่า หยังคนเฮ็ดเนาะ
<laughs>
เทกมันเถอะท่านว่าสั่งเลยล่ะสั่งเลยล่ะ
สั่งเลย
ไอ้บ่ได้แล้ว
เบิ้งโดนมันได้ครับสั่งเนี่ย
บ่โดนบ่พอเดือน
มาพอเดือนสั่งเลยนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ กับอู่ไพฑูรย์นะครับ เบิ่งผลงานเขาได้ทั้งช่อง YouTube Facebook นะครับ TikTok มีทุกช่องทางนะครับ
มันก็ฝึกแค่นี้แหละ
นะครับเบอร์โทรนะครับ 0981523040 นะครับ หรือเนี่ยครับ ช่อง YouTube นะครับ นี่ตามนี้นะครับ ครับถ้าติดตามชมขั้นต่อไปนะครับคูโบต้า34แรงไม่มีคานดันนะพี่น้อง สีเขียวนะครับ ครับถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ที่อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ